เราลองมาซ้อมบทสวดเอสาหังในสามสองหนึ่งเอสาหังพันเตสุจิลปรินิพภุพันติตังภะคขวันตังสรานังขชามิทรม,มันจะภิกขุสั่งขันจละลับยหังพันเตตัสสะภะคขวโตธรรมวิมมวเวปยปปัจจัง หลับให้ยังอุปสรรคตังตุติยามป่งปันเตสุจิลาปะรินิพุปันติตังปะขวันตังสารนังกัจจามิธรรมันจะภิกขุสรั้งขัญจะหลับให้ย่งพันเตตัสสะปะขวโตธรรมวิเชย์ปะปัญจหลับให้ยังอุปสรรคตัง ตัดทียัมพังพันเตสุจิลาปรินิปุปันติตังปะขวันตังสรนังกัชามิธรรมมันจะภิกขุสังคันจะละเพยยังพันเตตัสสะปะขวัโตธรรมวิเชย์ปปปัญจละเพยยังอุปสัมพันธ์แล้วเพื่อนๆล่ะเคยบวชกันหรือยัง